ทีนี้เรามาดูเรื่องราวดีๆของ Gulf กันหน่อยค่ะ Gulf เนี่ยเขามีกองทุนในการช่วยเหลือทหารนะคะที่ได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะกรณีเหยียบทุ่นระเบิดค่ะแล้วล่าสุดก็ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลืออีก4นายด้วยกันนะคะ Gulf ค่ะเขาไปเยี่ยมให้กำลังใจทหาร4นายที่บาดเจ็บจากระเบิดระหว่างลาดตระเวนชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมมอบเงินช่วยเหลือ 1,300,000 บาทจากกองทุน100ล้านบาทที่จะตั้งเพื่อดูแลทหารที่บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะบริษัท Gulf Development จำกัดมหาชนหรือว่า Gulf ค่ะนำโดยคุณสิตมนรัตนาวดีผู้ช่วยรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารเยี่ยมให้กำลังใจและมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดในขณะปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษจำนวน4รายค่ะได้แก่จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์ที่ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าขวาท่อนล่างขาดรวมถึงพลทหารวชิระพันธนาพลทหารอภิรักษ์ศรีชมชัยและพลทหารอนุชาสุจารีที่ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,300,000 บาทนะคะโดยเงินจำนวนนี้มาจากกองทุน100ล้านบาทที่ Gulf เขาจัดตั้งขึ้นเพื่อดูแลทหารที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีพันเอกสุรังวิทยาวงศ์สรุจิค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ให้การต้อนรับณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี คุณศรีตมนรัตนาวดีผู้ช่วยรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Gulf บอกนะคะว่าหลังทราบข่าวทหารได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดระหว่างลาดตระเวนชายแดนไทยกัมพูชารู้สึกเป็นห่วงและตั้งใจเดินทางไปเยี่ยมด้วยตัวเองพร้อมมอบเงินช่วยเหลือจากกองทุน100ล้านบาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารและครอบครัวกองทุนดังกล่าวช่วยเหลือครอบครัวทหารที่เสียชีวิตแล้ว17ครอบครัวนะคะครอบครัวละ1ล้านบาทรวมเป็น17ล้านบาทช่วยเหลือทหารบาดเจ็บรวม10ล้าน5แสนบาทแล้วก็มอบเครื่องมือแพทย์กว่า2ล้านบาทให้โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์รวมการช่วยเหลือแล้วกว่า30ล้านบาทค่ะ นอกจากภารกิจมอบเงินช่วยเหลือกองทุน100ล้านบาทของ Gulf ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือทหารที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากภารกิจความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งการมอบถุงยังชีพ Gulf Care จำนวน 2,000 ชุดแก่ทหารและประชาชนที่ได้รับผลกระทบในศูนย์พักพิงตามจังหวัดต่างๆการสนับสนุนงบประมาณให้ศูนย์พักพิงรวมถึงการผนึกกำลังกับบริษัทในเครือเพื่อนำเทคโนโลยีด้านการสื่อสารและก็ดาวเทียมมาช่วยอำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะโดย Gulf มุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนในทุกมิติโดยเชื่อว่าความมั่นคงของชาติจะเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาดูเคสของเด็ก2รายครับมี